สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
อ่อมพวงไข่ค่ะ มื้อนี้สาวเฉิ่มพักจากการเก็บเห็ดมื้อหนึ่ง เห็ดเฮาก็บ่ได้ค้างสต็อกเด้พี่น้อง ขายหมดทุกมื้อทุกมื้อ ขนาดเห็ดถ่านเห็ดหยังที่ว่าดอกเฒ่าเนี่ย สาวเฉิ่มเอามาล้างไว้ คนก็มาขอซื้อคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าสาวเฉิ่มมันล้างให้เรียบร้อยซุมเฒ่าอะนะค่ะ เพิ่นก็ไปแกงสั่งเพิ่มอีกพุ้นนะพี่น้องค่ะ นี่ มื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดแกงพวงไข่นะ โอ๊ย
อ่อม อ่อม
อ่อมพวงไข่พี่น้อง พวงไข่ไก่นะค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็สิตำเครื่องก่อน
เครื่องก็มียังไง
เครื่องกับเครื่อง เอาพริกแห้งเอาหมดบ่เด้อค่ะ ใส่พริกแห้ง ตะไคร้ หอมแดงเข้าไป แล้วก็ใบมะกรูด ก็เครื่องอ่อมนั่นแหละค่ะ อ่อมนัวๆ แซ่บๆ กิน คิดฮอดเห็ดห้ำๆ ให้ผ่านไปอีกนี่เนี่ย แก๊งทีมงานที่สาวเฉิ่มขอไปนำเพิ่นนะค่ะ พากันอัดกันไปมื้อวานนี่นะ ท้ายห้าหลังห้า กะต่ากะเต็มกระบะแล้ว บัดนี้บ่มีหม่องนั่งได้แหง่มาน่ะพี่น้อง บ่ได้เอารถเจ้าของไป แต่ว่ามื้ออื่นว่าสิไปอยู่เด้อค่ะ
ว่าสิไปเล็มเนาะ
สิไปอันถือว่าแบบ
พอได้เล็มบ่ พอได้เก็บ
คันนั้นบ่ได้อีหลีก็ให้ได้เห็ดข่ามาก็ยังดี
ข่ากับหน่อไม้ไร่เนาะ
กับหน่อไม้หลอกหน่อไม้ไร่ สิไปเล่นภูเขาอีกอยู่ เพราะว่าสาวเฉิ่มไปสาวเฉิ่มก็บ่ไหว ไปติดต่อหลาย สาวเฉิ่มนอนดึกเนาะ สาวเฉิมเฮ็ดงานแล้วก็ตี 1 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 3 สาวเฉิ่มก็ตื่นแล้วบัดนี้ค่ะ มันไกลเด้ มันเดินทางไปกลับกับ 200 โลพุ้นน่ะ พอละ ใส่ส่ำนี้ก็พอ แล้วก็มาตำตะไคร้ หอมแดง พริกแห้ง ตำให้ละเอียดค่ะ พี่น้อง แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปเนาะค่ะ หอมแดงสาวเฉิ่มบ่ได้อันนั้น สาวเฉิ่มสิใส่หอมหัวใหญ่เข้าไปนำ ให้เป็นหอม
หั่นเป็นฝอย
เออ ฝอยมันค่อยกิน เพราะมันบ่มีไก่อันนั้นนี่เนี่ย มีแต่แนวกินได้เลย พวงไข่ เขาเอิ้นพวงไข่กระเถิกเลยนี่แหละเนาะ
พวงไข่
แล้วค่ะ แนวสาวเฉิ่มสิแกะอันอ่อมใส่นำกันนะ อ่อมใส่บักฮุ่งค่ะ พี่น้อง อ่อมใส่มะละกอไปด้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็นบ่แม่นเนื้อไก่ สาวเฉิ่มก็เลยสิสับแหน่ บ่ต้องเฮ็ดตอนใหญ่ ให้มันคุยไปนำกันได้โลดเนาะ
แซ่บเลย เข้ากันแล้วดิ
เข้ากันโลดค่ะ ฮุ่งใหญ่ๆ
ซอย
โอ้ โอ้ย <laughs> สูงโพด ไปเลยนี่
สีรส
ก็กรุบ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  ลางคนเพิ่นก็มักบางๆ เด้อค่ะ พี่น้องจะได้ยินแบบว่าหยังก็สาวเฉิ่มว่าลางคนลางคนดูนี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นว่าสูตรของสาวเฉิ่มนี่สิแซ่บเลย หรือว่าสูตรพี่น้องสิบ่แซ่บจั่งซี้นะ สาวเฉิ่มก็เลยว่าบางเทื่อไปเห็นแบบสูตรอื่นนำจั่งซี้ ก็เลยใส่คำว่าลางคนลางคนดู แต่ละเมนูก็เลย ร้านเป็นชิ้นใหญ่ปะ ก็สิได้หั่นนำเนาะ มันชิ้นใหญ่ สิได้ตัดอยู่ดอกบำ แต่ว่าพวงไข่นี่สิบ่ตัด แยกเนาะ เอากอดกันไว้แล้วค่ะ มันสิแตก พวงไข่ไก่ ตับก็บ่แยก เฮ้ย นี่สิผ่าอยู่
เครื่องก็ครบแล้ว
อ่อนเลย ตับใหญ่ๆ โอ้ บ่แม่นตัวหนึ่ง อันนี้เป็นชุดหนึ่งเนาะ
แม่นชุดเป็นถุง แม่น แล้วซื้อมาเป็นถุง
ไปละค่ะพี่น้อง ไป เอาไปอ่อมเลยบัดเนี่ย โอ้ย ใส่บักเล่นเข้าไปนำเด้อค่ะ อ่อมไก่กับใส่บักเล่นนำ เราเสริมนะ เดี๋ยวใส่ในนี่เลย เพราะว่าจะไปคั่วใส่เครื่องเลยเนาะค่ะ คั่วก่อนนะค่ะ คั่วที่ว่าใส่เครื่องเฮาก่อน ที่เฮาตำเครื่อง คั่วคืออ่อมไก่อ่อมหยัง ไข่เนี่ย แต่ว่านี่มันสิสุกง่ายอยู่ดอก พี่น้องปรุงช่วงนี้เลยก็ได้นะค่ะ ผู้ใดอยากปรุงช่วงนี้ก็ปรุงได้คือกัน แล้วเราก็ใส่ชูรสลงไปก่อนหน่อยนึง ปรุงแล้ว อ้าว มันแข็งดอก ปลาร้านำเด้อค่ะ
ตอนนี้ก็หอมมาเนี่ย คนเลย
หอมแล้ว พี่น้อง ไก่หดโตแล้ว เราก็เอาน้ำมาใส่เลยบัดนี้ค่ะ แล้วบัดนี้ค่ะ ใส่น้ำลงไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องใส่หลายค่ะ พี่น้องมึงดูค่ะ
จะแซ่บเลย
ใส่บักหุ่งลงไปเนาะ มันสุกง่ายอยู่ มันบ่คืออันหยังก็ บ่คืออันไก่เด้ อันนี้มันแค่มีแต่ตับไต แล้วก็พวงไข่ ไข่ก็แตกนำหน่วยหนึ่งอยู่ดอก แต่ว่าก็พอดี กลายเป็นหยังก็เขาเอิ้นนะ ซีมเลยได้ปะเนี่ยค่ะ พี่น้องดูค่ะ จะแซ่บบ่ น่า ถ้าแต่ผักชีลงนี่แฮงหอมบัดเนี่ย พี่น้องมา มา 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 ใส่ผักชีลงไปค่ะ พุ้นน่ะ หอมๆ อ่อมกินผักกินบักหุ่งกินไก่ นี่ มันจะเข้ากันไปหมดเด้ค่ะ นี่ เพราะว่ามันเป็นมีซ้ำว่ามีไข่นำเนาะ บำเนาะ
แม่น
ซ้ำอ่อมไข่เหลืองใส่ไปนำอีกบัดเนี่ยค่ะ พี่น้อง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยปะ เฮาไปจัดพาข้าวมีหยังกินแหน่ มื้อนี้สินึ่งเห็ดกินอีกเด้อค่ะ คิดอยากอีกอยู่ เห็ดที่เฮานึ่งไว้กับตำแจ่วส้มอีก พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 มาสดนำกัน โอ้ ไข่แตกมันก็เป็นซ้ำอีหยังก็เขาเอิ้นนะบำ
คุณเขากันเลยเนาะ
น้ำตกไข่หั่นน่ะเนาะ ไข่แตกสองหน่วยหนึ่งดอกล่ะ เด้ ยังอยู่อยู่ หน่วยใหญ่ ไข่พวงไข่ อ่อมพวงไข่ มีตับ มีไต มีไส้ เนาะค่ะ พ่อเนาะ พี่น้อง ตักหมดเลย พี่น้องมาเบิ่งดูค่ะ มื้อนี้นะ เบิ่งดู <laughs> อันหยังก็ล่ะ
อ่อม
จ้า อ่อมแจ่วนึ่งเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มีทุกอย่างแนวกินหาบ้านเฮา มาเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้องมากินข้าวนำกัน โอ้ สิได้สลับกันบำ
สลับ บ่ต้อง สลับ ก็ได้ ถึง
เอา เออ ยื้อเอา
ถึง
สองคนหนึ่งน่ะเนาะ
แม่น
เจียวมันให้ ครับ ก็หมุน หมุนด้วยเถอะ หมุน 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 แกงป่ากะแยงใส่ดอกแคค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพของแม่
เมนูนำเสนอครับ คือว่าอย่างไง ชื่อ
เห็ดไข่
ชื่อเมนูแล้วเนี่ย แกงปลาผักห้าชนิด
ใช่ปะ
แล้วใส่ผักห้าชนิด มีมะขามอ่อนอย่างนู้น <laughs> มีข่าเนี่ย แล้วก็นี้ หมอบอกขึ้นแล้วว่า
เราเปิดไปเห็นยูทูบแล้วก็ ลืมขาวไปน้อง ที่ได้ลวกเห็ด ให้ข้าวเหนียวหรือเห็ดอะ ไข่ฝานน่ะ มันก็อายเว้าอยู่ พอผู้ลางคนมันฟังมันก็สิคิดว่ามันเป็นคำลามกเนาะ เห็ดถ่านใหญ่ เว้าก็เว้าแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้ดอกนม เห็ดถ่านเนี่ย เวลามันนึ่งละ บ่ได้ต่างกันเนาะ บ่ได้ต่างกันหลาย เนี่ยแบบก็สิว่าน้องใกล้เห็นปะ
มันเป็นร่อนเป็นร่อนด้วย
ไม่บักไข่ตาคือกัน ไม่สิว่าบักงอมันอย่างติดพี่น้องอยากโซ่สิ อยากโซ่ว่าเพิ่นมัดงาม มันก็สิว่า เออ แบบให้อันนี้มาแบบเกิดทำเปลี่ยนอีกกัน ที่สุดอันนี้มาปลาลุงตุ้ง เอา สิลองจิ้มส้มผัก
แซ่บเนาะ
แซ่บ อ้อมทั้งแซ่บ ซดน้ำได้เลยเด้อค่ะ นี่ล่ะ มันว่าแบบ ไตก็พอได้กำไรอยู่ค่ะ เพราะเพิ่นว่าเฮ็ดแนวกิน ไตไก่ ซื้อตัวพวงไข่มาใส่น้ำหน่อยนึง แล้วก้อนสองก้อนไปอ่อมไข่นั่นเนาะ ไตกับตับพอได้อยู่เด้ อ่อมเครื่องในไก่แบบนี้เลยเนี่ย สูตรนี้เลย มาหุ้งใจข้างเนี่ย
ครับเลย
ฮะ ปรุงกันนะ นี่ก็แป้งนัว ผงปรุงรส น้ำปลาแดก รู้สึกว่าแซ่บ แล้วเขาก็เรื่องแนวอันน้ำปลาแดกเขาเนาะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดแนวกินง่ายขึ้น กะลิ้นจะความแบบเลือกเอา
บ่
มาชิมเนาะ แกงผักห้าอย่างป่ะเนี่ย ใส่แล้ว แซ่บเนาะ แกงใส่บักขามก็จั่งแกงโบราณนี่แหละค่ะ แกงคือแกงโบราณเนี่ย
ต้องใส่ข่าพร้อมมือ ข่าอ่อน ดอกไข่ อิหยังก็ บักขาม
อ่ะ ข้อยคิดอย่าง เห็ดเอาสันน่ะ ถุงหนึ่งยังไง สิไปลวกไว้ก่อน มันสิเปื่อย ถอดเสื้อตัวนี้กันแล้วมือ ครับ คนมักเห็ดเนาะค่ะ คือสาวเสริมเนี่ย นี่ล่ะ ไปเก็บมาก็ได้กินส่ำนี้อีหลีนี่นะค่ะ บ่มีเหลือ ขายหมดทุกมื้อ
ครับ
คันบ่เอาดอกเฒ่าก็บ่ได้กิน
มันลมแรงเข้าไป
มันเฒ่า
เนี่ย
เฒ่าแล้วก็ยังปุดๆ อยู่ ให้เบิ่งหน่อย ยามแบตหมด อัดคลิปได้เลยเทื่อก็เดี๋ยวค่ะ
เบิ่งมันนะ
อยู่ อยู่แม่นบ่
อยู่ อยู่
เนี่ยแซ่บเนาะ มื้อนี้เพิ่นไปอีก ทีมงานเก่าหั่นล่ะค่ะ เพิ่นขึ้นห้วยไซงัวมื้อนั้น เพิ่นเฮ็ดบุญ เพิ่นเฮ็ดบุญ เพิ่นก็เลยไปเก็บเห็ดข่ามาไว้นึ่ง คั้นส้ม นึ่งจุแจ่วให้ผู้เฒ่า เพิ่นบอกค่ารถ ให้ไปเก็บเห็ดซอยกัน เพิ่นเอาแต่เห็ดข่า เจ้าของรถเพิ่นน่ะ ไปเก็บเห็ดซอยกัน
มันก็ยังได้กินอยู่ผู้เฒ่าเนาะ ต้นเฮียต้นเฮียนเนี่ย
ได้ผู้ละกะตาน้อยใหญ่พุ่นน่ะค่ะ เพิ่นไปเบิดเดียวนึง
จับแม่งเลยครับ
ครับ นึ่งไว้จังซี่ก็ได้กินหลายคาบเด้เนี่ยค่ะ คาบหน้าก็มาอุ่นอีก ขาเห็ดก้อนป่ะนะ ดูละ ขาเห็ดก้อนเขา ออกกันมันคือเห็ดข่า
มันกลางแล้วมันไล่ความใจเนาะ
ให้แซ่บสุดกับบ่มันหนีบ่พ้นพวกเห็ดนาดอกค่ะ นาแล นาอ่อน นาหยังน่ะ
แซ่บแฮง
ครับ
อิ่มครับ แซ่บอีหลี ไม่หอดมันเฟียเลยนี่เนาะ หอดปิ๊บเสียปั๊บเลยดิ นอนลงดีๆ
แล้วว่าแม่มันขี้อ่อนอยู่แล้ว
นอนลงดีๆ เออ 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 มา มา หนีให้ทัน โดดขึ้นต้นไม้อยู่ยังๆ เลย
แซ่บ
แซ่บไปแล้ว ว่ามันเบ็ดเบิดแล้วเฮ้ย
เอ้ย ว่าตั้งแต่ไปเก็บเห็ดภูเขา บ่ได้ส่องอยู่บ้านเจ้าของเนาะ บ่แม่นเห็ดถ่านออกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่บ่ นำของนาง
ไม่ได้ไปเบิ่งอีหลีเนี่ย มันไว้แล้ว
นั่นเห็ดถ่านน้อยเนาะ บ้านเฮา เอาเสื้อเห็ดถ่านใหญ่มาอยู่ดิ
เดี๋ยวไปเที่ยวที่มันก็ เดี๋ยวไปเที่ยวไปมองกัน ปลาเห็ดนี่ก็
สรุปแล้วติดกระตาไปป้าให้คือเก่า ซุ้มดอกกีบมุนนี่หยังเพิ่นน่ะ ครับ อ่ะ
นั่นแหละแซ่บๆ เข้ากันหมด กินไปตั้งแต่หนึ่งเห็ดนะลูก
อะไรเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเสริมกับนายหัวดำนำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องนะคะ